สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาเล่าเคสของน้องคนหนึ่งนะคะแอดมินคิดว่าเขาน่าจะเป็นน้องนะ เพราะว่าตัวแอดมินเองเนี่ย46 แล้วนะคะ คืออย่างนี้นะคะ น้องคนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาได้รู้จักกับฝรั่งคนหนึ่งผ่านแอปหาคู่นะ คุยแค่ 3 วันนะคะไม่วิดีโอคอล ไม่จีบไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่ ส่งเงินมาให้ใช้ทุกเดือน เดือนละ10,000ถึง20,000 บาทนะคะ เป็นระยะเวลา 1 ปีแล้วค่ะ หลายๆคนฟังแล้วนะคิดว่า เป็นไปไม่ได้หรอก แอดมินเชื่อนะคะว่าเป็นไปได้ เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะก็มีหลายๆคนที่ถามเข้ามาค่ะ ก็ได้รับเงินช่วยเหลือจากฝรั่งเหมือนกันนะ แต่เท่าที่แอดมินรู้มาเนี่ย ถ้าเป็นเคสแบบนี้นะคะ เขาไม่ได้คิดอะไรกับตัวคุณแม่นะ เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่จะได้รับเงินแบบนี้นะคะเงินช่วยเหลือนะคะแอดมินเรียกว่าเงินช่วยเหลือจากฝรั่งนะคะ จะเป็นคนที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคือเป็นคุณแม่ลูกติดแล้วก็ต้องไปทำงานหาเลี้ยงลูกอะ่ะแล้วฐานะทางครอบครัวคือค่อนข้างที่จะ รายได้ต่ำนะคะ ฝรั่งพวกนี้คือจะเป็นฝรั่งใจบุญนะคะเขาก็จะสอบถามรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะโอนเงินให้ทุกเดือนนะคะ แล้วในระหว่างเดือนเนี่ยบางทีเขาก็จะไม่อ่านข้อความไม่ตอบแชทของน้องเขานะคือดูแล้วคือไม่มีแนวโน้มว่าจะจีบเราเลยนะ แต่ พอถึงเวลาใกล้ส่งเงินเนี่ยเขาก็จะส่งเงินมาตรงเวลานะคะทุกเดือนเป็นอย่างนี้ค่ะน้องเขาบอกมานะ ทีนี้คือ ฝรั่งเนี่ยก็ให้น้องเขาส่งข้อมูลธนาคารให้นะเนื่องจากว่าโอนทาง Western Union เนี่ย โอนยอด เยอะไม่ได้นะคะถ้าเกิดว่าทั้งปีรวมกันแล้วเนี่ย ยอดเกิน 50,000 เหรียญนะคะเขาจะไม่ให้โอนนะคะ ทีนี้คือ น้องเขาก็มีปัญหาในการส่งข้อมูลให้กับฝรั่งนะคะ แล้วน้องเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะฝรั่งเขาจะจริงใจไหมนะคะบุคลิกแบบนี้นะคะ ส่งเงินให้เราทุกเดือนนะแต่ ไม่เห็นเขาพูดอะไรเลยนะคะ แอดมินจะวิเคราะห์อย่างนี้ให้ฟังนะคะ พอแอดมินฟังน้องเขาเล่ามาเสร็จนะแอดมินก็ถามเขาว่าคุณมีลูกน้อยใช่ไหมที่ต้องเลี้ยงดูอ่ะ น้องเขาบอกว่าใช่แอดมินก็มั่นใจแล้วล่ะว่า สาเหตุที่ฝรั่งเขาโอนเงินมาให้เพราะอะไรนะคะ ฝรั่งคนนี้ไม่เคยวิดีโอคอลคุยกับเขาเลยไม่จีบเขานะก็คือแค่ ถามไถ่อย่างเดียวนะพอถึงเวลาก็โอนเงินมาช่วยเหลืออย่างเดียวนะคะถ้าเป็นกรณีแบบนี้เนี่ยก็แสดงว่าฝรั่งเขาไม่ได้คิดจะมาสร้างครอบครัวกับคุณแม่นะคะ แต่ เขาเนี่ยอยากจะช่วยเหลือครอบครัวคุณแม่ก็คือช่วยเหลือลูกนะคะค่าเรียนค่าการศึกษาของลูกเท่านั้นเองนะคะ แล้วน้องคนนี้ก็เข้าใจว่าฝรั่งคนนี้จะจริงใจกับเขาไหมนะคะ เขาไม่ได้มาแนวที่ว่าจะมาจีบนะจะมาดูแลคุณทั้งชีวิตนะคะแต่จะมาในแนวของ ฝรั่งใจบุญมากกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยคุณยังต้องการเงินช่วยเหลือจากฝรั่งเนี่ยคุณก็ขอบคุณเขานะคะที่เขาให้ความช่วยเหลือมาตลอดนะคะ แต่สำหรับคู่ชีวิตเนี่ยคุณก็ต้องมองหาคนอื่นนะคะมองใหม่ดูซิว่ามีคนที่เหมาะสมหรือเปล่าพร้อมที่จะเข้ามาร่วมทุกข์ร่วมสุขในชีวิตไหมนะคะ แล้วลืมบอกไปนะคะ เท่าที่แจ้งมาคือฝรั่งใจบุญคนนี้น่ะเป็นชาวฝรั่งเศสนะคะและพิการทางขานะคะ และตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในสถานะที่กำลังยื่นเรื่องหย่ากับภรรยาของเขานะคะ สำหรับแบบนี้นะคะแอดมินแนะนำเลยค่ะว่าไม่ต้องไปตั้งความหวังว่าฝรั่งเนี่ยเขาจะมาเป็นคู่ชีวิตของคุณนะคะก็จะเป็นแค่คนใจบุญที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ สำหรับแอดมินว่าคุณถือว่าเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากนะคะที่ไม่เจอมิจฉาชีพนะคะ แต่กลับเจอฝรั่งใจบุญที่เข้ามาช่วยเหลือนะคะ ยังไงเนี่ยถ้าเป็นไปได้คุณก็ให้เด็กๆนะคะเขียนคำขอบคุณนะคะหรือ บอกฝรั่งไปเลยก็ได้ว่า ขอให้ลูกๆของคุณเนี่ยเรียกเขาเป็นพ่อบุญธรรมนะออนไลน์ก็ได้นะคะเผื่อคนที่เขาส่งเงินมาช่วยเหลือเราเนี่ยเขาจะได้อุ่นใจว่าเงินที่เขามาช่วยเหลือแล้วนะเด็กๆได้เอาไปใช้ แล้วก็เด็กๆจะได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในอนาคตนะคะ ในส่วนของด้าน ความรักนะคะ ก็แนะนำให้คุณแม่เนี่ยลองมองหาคนอื่นดูนะคะเพราะว่าเอมินดูแล้วคือ ถ้ามาแนวนี้นะคะ ไม่ได้คิดจะมาแต่งงานกับคุณแน่นอนนะคะ และเท่าที่แอดมินให้น้องเขาไปถามนะฝรั่งก็ตอบมาว่า ไม่มีวันมาเมืองไทยหรือว่ามาหานะ แต่ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเขาก็จะโอนเงินมาให้ใช้ประจำทุกเดือนนะคะ เรื่องแบบนี้ดีไหม นะ ก็แล้วแต่นะคะเพราะบางทีคือ เขาอยากจะให้ไงคะบางคนคือเขาทำเพื่อเขาต้องการจะช่วยเหลือนะคะ แล้วทางคุณแม่เนี่ยก็กำลังต้องการคนช่วยดูแลไง อันนี้ก็ ถ้าทั้งสองฝ่ายสมัครใจนะแอดมินก็ไม่ เราก็จะไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์อะไรนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ยังไงเนี่ยแอดมินก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าใครยังมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็ให้ฝากข้อความไว้ใต้โพสต์วิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณมากที่รับชม เจอกันใหม่วิดีโอหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ